สิพาไปเล่นหน้าบ้าน พู้นน่ะทุ่งนา ทุ่งนาทางหน้า สิพาไปรับชมหม้อง หม้อง อั่น ชมวิวอยู่ข้างเทิงจักหน่อย เดี๋ยวย่างก่อนฝนตก ย้านมื่น พู้นอยู่ทางหน้าพู้น ลอดไปทางนี้ล่ะพี่น้อง ข้อยคร้านอ้อม ข้อยสิพาขึ้นไปเทิงเทิง กล้องสั่นเดะ ฝนก็ตกรินพร้อม เดี๋ยวสิพาขึ้นไปถ่ายวิวธรรมชาติหน้าบ้าน แต่ว่ากลางคืนก็งามเดะ มีไฟ นี่ อันนี้หม้องเพิ่นสิมี รอปอภอเฝ้าอยู่หน้าบ้าน พู้นทางหน้า สิพาไปถ่ายวิวทุ่งนา เนี่ย อยู่หน้าบ้านก็มีทุ่งนาเดะพี่น้อง นี่ ทุ่งนาทุ่งนี้งามงามเดะ แต่มื้อนี้ฝนตก ฝนตก ก็เลยสิพาย่างชมคลิปอ้อมอ้อมบ้านนี่ล่ะนะ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่เทิงสกายวอล์กของหมู่บ้านเนาะ พามาชมวิวหมู่บ้าน ฝนก็ตกรินจ้าพี่น้อง บรรยากาศดีดี มื้อนั้นขึ้นมายามคืนบ่เห็นหุ่ง เพราะว่าอยู่นี่บ่มีไฟ อยู่นี่บ่มีไฟยามคืนสิมืดเนาะจ้ะ เคยมาอยู่มื้อหนึ่ง พู้น พาชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน อันนี้สิเป็นหม้องย่างออกกำลังกายของ เอ่อ ของหมู่บ้านเนาะจ้ะ เพิ่นก็ แต่ว่าเคยมาอยู่เดะ มาสองเทื่อ บ่ค่อยได้ย่างออกมา โอ้ย หม้องนั้นสิย่างลงไป แต่เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งมุมสูงก่อน อืม อันนั้นก็เป็นสนาม สนามหญ้า หญ้าเทียมนะจ๊ะนะ นี่ ส่วน แต่หม้องมักธรรมชาติก็คือที่มันมีป่าเขาอยู่ข้างหน้าบ้านแบบนั้น นี่ อันนี้หม้องเราย่างขึ้นมาเมื่อกี้ เดี๋ยวพารับชมเด้อจ้ะ พู้น รอปอภอเพิ่นก็เฝ้าอยู่หน้าบ้าน อืม อันนั้นเป็น เป็นข้างในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิมีรถ เวลารถมานี่ อันนี้ประตูก็เปิด เป็นประตูรีโมทเนาะจ้ะว่า ว่าแต่รถแล่นผ่านเพิ่นก็สแกน ไปเลย นี่เทิงหลังคานี่เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์จ้าพี่น้อง นี่ เพิ่นใช้โซลาร์เซลล์อยู่อยู่ในหม้องออฟฟิศเพิ่นนี่เนาะ เพิ่นใช้แผงโซลาร์เซลล์ใช้ในออฟฟิศเปิดแอร์เปิดอิหยังของเพิ่น เดี๋ยวสิพาย่างรับชม มื้อนี้บ่มีคลิปจ้าพี่น้อง ก็เลยพาย่างรอบหมู่บ้านฝนก็ตกริน ว่าสิออกไปทำคลิปข้างนอก ไปบ่ได้ ไปได้คราวเดียวฝนตกห่ำซ้ำ ฝนตกห่ำก็เลยกลับคืน มาถ่ายเอาอยู่บ้านก็ได้ <laughs> ถ่ายเอาอยู่บ้านนี่ก็ได้ พอได้ลง เผื่อมีคนเบิ่งบ่มีคนเบิ่งก็แล้วไป งามอยู่เดะ อุ๊ยหม้องหั้นเป็นน้ำ บ่ได้ย่างมาฮอดนี่จักเทื่อ ทางหลังบ้านเป็นสระน้ำตั่วน่ะ อ๋อมีสระน้ำด้วย เดี๋ยวสิพาย่างลงไปพี่น้อง นี่ เป็นตามื่นบ่ฝนตกเดะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่ายวิวจักหน่อยก่อน ไปถ่ายวิวข้างนั้นจักหน่อยก่อนตะเว็นกำลังตกพี่น้อง วิวกำลังสวย อุ๊ยตกแล้ว แต่ว่าแนมบ่เห็นดอกเพราะว่าฝนตก ฝนตกฟ้ามืด แหน่ เดี๋ยวข้อยสิมากลับถ่ายเอาวิวหน้าปกมุมนี้จักหน่อย นี่ เสียทีบ่เห็นตะเว็นเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อหลังต้องมาถ่ายวิวมุมนี้จักหน่อยซะแล้ว เพราะว่ามุวิวมุมนี้ก็สวยงามอยู่ ฝนตกก็คิดฮอดบ้านอยู่เดะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่อึดหม้องถ่ายเนาะ ส่วนหม้องทางนี้ก็สิเป็นเพิ่นกำลังสร้างคือกัน บ่แม่นเพิ่นกำลังสร้างดอกเพิ่นสร้างแล้วแล้วทางในแต่ว่าเหลืออยู่ข้างหน้า ถ้าตะเว็นตกดินหม้องนี้คือสิงามนี่ โอ้เสียดายบ่ได้มาถ่ายตอนมื้อฟ้าแจ้ง มื้อนี้ฟ้ามืด สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้ล่ะจ้าพี่น้อง บ่มีแนวถ่ายให้พี่น้องรับชมเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิถ่ายแค่นี้ล่ะ พู้นแต่ว่ามักทุ่งนาตอนที่ ตอนที่แม่ทามาตอนนั้นเนาะ ทางหน้าน่ะ หม้องนี้เพิ่นนั่น ข้าวเพิ่นออกรวงแหม สีเหลืองงามงามช่วงนี้ อยู่หน้าบ้านพอดี ธรรมชาติสวยงาม แต่ว่ามุมนี้ค่ะ ตอนพระอาทิตย์ตกดินอย่างงามเลย มื้อนี้ฝนตก คนเลยบ่ค่อยออกมาเนาะ ปกติ เด็กน้อยสิออกมาย่างเล่นอยู่นี่ล่ะ มาออกกำลังกาย ขี่จักรยานออกมาแล่น แต่ว่าข้างในน่ะเพิ่นก็สิมีฟิตเนสอยู่ในนี่พี่น้อง นะเพิ่นสิมีหม้องให้ออกกำลังกายอยู่หม้องนี้ล่ะ แต่ว่าบ่เคยมาออกจักเทื่อดอก คร้าน เพิ่นสิมีฟิตเนสอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าอยู่อยู่ข้างล่างเนาะ ถ่ายบ่เห็น อยู่ข้างล่างบ่ได้เข้าไป อือ สวยงามจ้า จะงามบ่งามล่ะ แต่คนถ่ายว่างาม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า บรรยากาศรอบๆบ้านไปทางนอกบ่ได้พี่น้อง ก็เลยถ่ายอยู่บ้านนี่ล่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า กลับบ้านกลับบ้าน